した。
อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ
帰って洗濯物。
ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับเราในช่อง AllAboutGame ทุกเรื่องเกมมาที่นี่นะครับผม แล้ววันนี้ก็ผมแอดมินหมีดาวซิ่งแบร์นะครับ ก็จะมาลุยกันต่อกับ Genshin Impact นะครับ ก็จะเป็นด่าน Day เจ็ด นะครับ ของกิจกรรมตีบอสนะครับผม ของผมเนี่ยก็จะพยายามทำให้ได้ สามพันหกร้อย แล้วกัน เพราะว่ารอบนี้ก็คือมันเจอบอสติดต่อกัน สาม ตัวเลยนะครับผม สาม รอบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่นทีมเก่าแบบผมเนี่ยก็จะใช้เวลาตีบอสค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยกะว่าเอาแค่ สามพันหกร้อย พอนะครับ เพื่อให้ได้แต้มทั้งหมด สามหมื่น เป๊ะพอดีนะครับ ในส่วนทีมเก่าผมที่ใช้มาตลอดทั้ง เจ็ด วันนะครับ ก็จะใช้แต่ทีมเดิมนะครับ ก็คือไม่ได้เปลี่ยน artifact แล้วก็อาวุธนะครับ ก็จะมีโนเอลนะครับ แล้วก็ดิโอน่าแล้วก็เวโต้นะครับผม กับคนสุดท้ายซินหยางนะครับ ก็จะเป็นทีมสายใส่เกราะ แล้วก็สร้างฮิวนะครับผม พวกโล่ฮิวนะฮะ อย่างโนเอลกับดิโอน่าเนี่ยก็จะเอามาทำการฮิวเพิ่มเลือดนะครับผม เริ่มมาก็เป็นบอสน้ำก่อนนะฮะ
もっと熱くなれ。
แต่สำหรับวันสุดท้ายก็จะชิวๆหน่อยครับ ก็คือเราตีไปเรื่อยนะครับบอส เพราะว่าผมก็เอาแท็กเวลาออกเหมือนเดิม แล้วก็
あたいの
ปรับเลือดบอสให้มันรอบนี้ไม่เน้นเลือดบอสนะ เน้นแบบว่าเพิ่ม damage บอสแทน เพราะว่า <laughs> ผมอยากจบไวๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าไปเน้นเพิ่มพวกเลือดบอสอย่างเงี้ย โอ้โห กว่าจะ
戦場のお掃除の時間です。
ตีจบนี่ผมว่าล่อไปประมาณครึ่งชั่วโมงอะต่ำๆ อืม ก็เลยตัดสินใจเอาเลือดบอสออกนะครับผม ให้แบบว่าน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเกานานนะครับผม
綺麗。
อ่ะ อันนี้ก็ตีอยู่นะครับผม อืม จะสังเกตว่าจะฆ่าง่ายกว่าวันอื่นๆนะครับ เพราะว่าผมเลือกแท็กน้อยๆด้วยนะฮะ กดอันติเวโต้นะครับผม เออ ในส่วนของซินหยานะครับ ที่ผมเพิ่งรู้ว่าตีแรงเพราะว่าลืมไปว่าใส่ดาบบูฟนะครับ เวลาเลือดมอนมันเหลือต่ำกว่ายี่ ยี่สิบหรือยี่สิบห้าเนี่ย จำไม่ได้ละ มันจะทำให้แบบว่าตีแรงขึ้นนะครับผม
ターゲットロック。
อันนี้ก็ขึ้นลิฟต์นะฮะ แล้วก็ชาร์จยิงครับผม
もっと熱くなれ。
สังเกตว่าดิโอน่ายิงแรงกว่าวันอื่นนะฮะ วันอื่นๆนี่เข้าประมาณ เจ็ดร้อยนะครับผม อืม อันนี้ลูกบอลนะครับเดี๋ยว
あたいの最強の音を聞け。
ใส่เกาะหลบ
岩の重さは安心できます。
ไปก่อนนะฮะ <laughs> ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ ขนาดแบบว่าเอาเลือดบอสออกนะครับผมให้มันน้อยที่สุดนะครับ ตีไม่ถึง เอา ผมนึกว่าบอสจะ หวดหางลงมานะครับอุตส่าห์กดเคาน์เตอร์รอนะครับผม
これで間に合いますね。
หลบมาอยู่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ชาร์จยิงเหมือนเดิมนะครับผม
ディオナの特製ドリンク
อืม อันตินี่ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ยิงไปงั้นๆก่อน อุ้ย อืม เปี้ยง หมื่นหก ถือว่าแรงนะครับผม
火花を散らせ。よっ。綺麗にしませんと。
ใกล้แล้วนะครับบอสน้ำ รอรออันติโนเอลเนี่ยแหละ ถ้าอันติโนเอลขึ้นนี่น่าจะตบเรียบร้อยแน่นอน อืม
メイドの礼儀に気をつけます。
อืม มาแล้ว อันติมาแล้วเคาะ
任せてください。
เรียบร้อยเอ้ย หนี โอ้โห มันหนีซะงั้น อ้าว โอเคตัวต่อไปเลยนะครับ
助けが必要。
ก็เป็น มังกรดินนะครับผม
ロックの時間だぞ。
มังกรดินนี่ก็สู้ไม่ยากครับ ก็ใส่เกราะ สะท้อนอย่างเดียวนะครับ คือรอสะท้อนรัวๆ
岩の
อืม อืม เอาเยอะไป อันนี้เราก็ใส่เกราะเลยนะครับผม ปึ้ง ก็ลดไปประมาณข้อหนึ่งนะครับผม อุ๊ย ผิดมุม
失礼しました。え、綺麗にしませんと。
แต่โดยรวมก็ถือว่า ยากประมาณหนึ่งนะ และยิ่งเล่นในมือถือเนี่ยมันจะตึงๆหน่อย แต่ของผมถ้าเกิดสมมุติว่าอัดประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยคือเครื่องมันจะร้อนหนักแล้วก็น่าจะกระตุกจนคลิปน่าจะดูไม่ได้นะ เพราะว่าครั้งก่อนอัดไปประมาณยี่สิบ
岩の重さは安心できます。
นาทีก็เริ่มรู้สึกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาไป ประมาณห้านาทีนะครับผม อืม ใส่เกราะ อุ๊ย
の歌を奏でろ。
よく見ておく。全部返して。
เปิดอันติทุกอย่างนะครับ มีอะไรใส่ให้หมดตอนนี้
よっ。
พอบอสมันเหลือเลือดน้อยๆแล้วเนี่ย ใช้ซินหยานที่ใส่ดาบวูฟน่าจะตีแรงกว่า เอ้า
火花を散らせ。せいよっ。騎士の風格に気をつけます。
เอาใส่เกาะใส่เกาะ
やっ。
ปึ้ง เรียบร้อย โอเค ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้ที่แบบว่าเรียกมาสองตัวนะครับผม รู้สึกมันจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
もっと熱くなれ。
เพราะว่าเมื่อเมื่อวานก็ตึงนะ เจอสามตัวเนี่ย วันนี้เจอสองแถมแท็กที่ผมเลือกมันน้อยครับ เลยไม่จำเป็นต้องฆ่าพร้อมกันเหมือน Day สามครับผม สำหรับบอสซามูไรอ่ะ ไปอีไป
リズムに乗れるかい？
ก็เกาเรื่อยๆครับ ตอนนี้
勝ち負けはまだわからないよ。
อุ้ย คือเปลี่ยนตัวแล้วกดปุ่มไม่ติดเมื่อกี้
綺麗にし、
โดนไปเต็มๆนะฮะ ครบชุดเลย เกือบตาย
ロックの時間だぞ。もっと熱くなれ。
อืม ไปเข้าไปครับผม
やるじゃない。最悪だ。
อุ้ย
メイドの礼儀に気をつけます。
เฮ้ยโดนโอ้ เมื่อกี้ ตายจนได้
やっやっ。
มันมองไม่เห็นจังหวะนะ เพราะว่าบอสมันฟัน แต่เมื่อกี้ผมก็พลาดด้วย เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนมาใส่โล่รัวๆนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่นทีมโล่เนี่ย ก็พยายามมาสลับ skill วน loop ใส่โล่ฮะ จะคุ้มกว่านะครับ เวลาเข้าไปตีแรกกับบอส ไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่ ปั่นปั่นปั่น ล้างแค้นให้เป่ยตู้นะครับผม นี่ ปั่นต่อนะครับ
火花を散らせ。
ใกล้ละใกล้ละ จุ๊บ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 
反逆の歌を奏でろ。
เดี๋ยวใช้อันติมาเลยฮะพร้อมกันเลย
騎士の風格に気をつけます。
พวด จบแล้วนะครับผม อ่ะก็ประมาณแปดนาทีนะครับ โอเคสำหรับกิจกรรมครั้งนี้ก็ใช้ทีมเก่านะครับสำเร็จเหมือนรับผลนะครับผม ทั้งหมดเจ็ดด่านก็ใช้ได้ทุกด่านนะครับ แต่ว่าสกอร์อาจจะไม่ max score แต่ก็ได้หมื่นสามเอ้ยได้สามหมื่นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แต่สำหรับเกม Genshin เนี่ยผมก็จะพยายาม หาอย่างอื่นมาลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า เล่นในมือถือนี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แนะนำว่าให้เล่นในคอมดีกว่านะครับ แต่ของผมช่วงนี้ก็ในคอมมันก็มีปัญหานะครับ ต้องแบบไปเล่นของเครื่องแอดทีมนะครับผม ก็ต้องแวะเวียนไปกันหน่อยนะครับผม อันนี้ก็รวมประมาณ สามหมื่น เป๊ะนะครับ ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแท็กที่เลือกมาเมื่อกี้นะครับผม ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ เอาวันนี้ก็ผมแอดมินหมีดาวซิ่งแบร์นะครับ จาก AllAboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่นะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
AllAboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่